ที่ลองบ่ทันได้จบเพลงมันน้ำตาสิไหลค่ะพี่น้องค่ะ เกิดมาเป็นคนบ่คิดว่าสิมีผู้ใดฮักและก็เอ็นดูคักปานนี้ ไม่คิดเลยว่านอกจากครอบครัวของน้องแอมเองก็ยังเหลือพ่อพ่อแม่แม่ที่รักนะคะ มันจุกในอกอีหลีพี่น้องฝนตกกระตากฝนมาเบิ่งกันเนาะค่ะกราบขอบพระคุณสุขุสุขคนหลายๆเด้อ พี่น้องสู่น้องแอมกะสู่คือกันค่ะ ปกติแล้วน้องแอมจะไม่เสียน้ำตาให้กับ ทุกอย่างนะคะมือนี้มันตื่นตันใจอีหลีค่ะพี่น้อง ตื่นตันใจที่พี่น้องยังฮักและก็เอ็นดูน้องแอมค่ะบ่คิดอีหลีค่ะพี่น้องว่าเกิดมาศาสตร์นี้สิมีคนฮักหลายปานนี้ค่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลงมอบให้กับคุณพ่อกันละกันค่ะ พอแค่รู้ข่าวค่ะ ในน้ำแฟนเก่ารู้ข่าวก็ดีใจแล้ว พูดสักคำดื่มน้ำสักแก้วทักทายแล้วจะลา ไป วันนี้ที่มา แบบเจ้าจอมจนต้องแปลกใจ เหตุผลคือทนไม่ได้ รักหายแต่ใจยังคิด คนเป็นอดีตไร้สิทธิ์จะมาเรียกร้องแค่ฟังเสียงเพียงสายตาจ้องคงช่วยเป่าลมให้ชีวิต หัวใจพร่องรักจึงดื้อมามองหน้าสักนิดถึงแม้ประตูใจ ขอสิทธิ์เพียงรู้ ข่าวไกล สบายดีหรือเปล่า พบกับเขาแล้วเป็นไงบ้างเรือนหอสร้างเสร็จแล้วยังวางแผนแต่งกันปีไหน พักผ่อนบ้างจ้า หน้าตาพี่ก็สู้ไป ขอบคุณที่มีน้ำใจ ทักทายผู้หญิงใจร้าวในน้ำแฟนเก่า ขอเพียงรู้ข่าวเท่านั้นไม่เรียกร้องแต่รักยังมั่น จึงขอส่งใจไป วันนี้ที่มา ถ้าแฟนเพียงแต่ขอโทษเขา และคุยแค่พอรู้ข่าวเท่านี้ก็สุขใจแล้ว สบายดีหรือเปล่า พบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง เรือนหอสร้างเสร็จแล้ว วางแผนแต่งกันปีไหน พักผ่อนบ้างนะ หน้าตาพี่ดูสู้ไป คน ที่มีน้ำ ถ่ายรูปใจเรา ในยามแฟน ขอเพียงรู้จัก เท่านั้นไม่ได้ทองแต่รักกันมัน จึงขอสุขใจเป็น วันนี้ที่มา ถ้าเป็นเรื่องก็ขอโทษเขา เมื่อคืนถ้าพอรู้ ข่าวเท่านี้ก็สุขใจแล้ว ขอบคุณค่ะ